แก้ปัญหาให้ครู อักษรฟังเสียงครูจริง ฟังก์ชันใหม่ LearnPad เปรียบเสมือนไวต์บอร์ดให้ครูขีดเขียนและเพิ่มสื่อเองได้ใน e-Book และ Smart PowerPoint ออกแบบมาให้ครูใช้งานง่ายเพียงไปหน้า e-Book หรือ Smart PowerPoint ที่ต้องการ คลิกปุ่มสร้าง LearnPad ตั้งชื่อ แล้วกดสร้าง LearnPad จะปรากฏขึ้นในรูปแบบหมุด กดค้างแล้วลากย้ายตำแหน่งได้ เมื่อคลิกเข้าไปที่หน้า LearnPad มีเครื่องมือให้ครูใช้อย่างครบครัน สามารถปรับความโปร่งใสให้เห็นหน้าหนังสือหรือสไลด์ควบคู่ไปด้วยได้ ขีดเขียน หรือไฮไลท์ข้อความ เลือกสี ปรับความหนาของเส้น และลบได้ เพิ่มรูปทรงหรือข้อความ กดปุ่ม Undo Redo หรือเคลียร์หน้าบอร์ดให้กลับไปว่างเปล่า เพิ่มสื่อมัลติมีเดียได้หลากหลายประเภท ทั้งไฟล์ภาพ ลิงก์วิดีโอ YouTube หรือลิงก์เว็บไซต์ ให้ครูต่อยอดขยายความบทเรียนได้ตามต้องการ แต่ละ LearnPad สามารถเพิ่มหน้าเข้าไปอีกได้ และหากอยากจัดเรียงลำดับหน้าก็คลิกที่ชื่อ LearnPad ค้างไว้แล้วลากขึ้นลงได้เลย ดูรายการ LearnPad ที่สร้างไว้ทั้งหมดได้ โดยการคลิกที่สารบัญ LearnPad LearnPad จะบันทึกโดยอัตโนมัติในขณะใช้งาน หากครูต้องการใช้งาน LearnPad นี้ในเครื่องอื่น หรืออยากแชร์ให้เพื่อนครู ให้กดบันทึกลงในเครื่อง Google Drive หรือ OneDrive เมื่อเปิดในเครื่องอื่นไปที่ e-Book หรือ Smart PowerPoint ชิ้นนั้นๆ แล้วคลิกที่นำเข้า LearnPad เลือกไฟล์ที่บันทึกไว้ ตัวบอร์ดจะปรากฏขึ้น ฟังก์ชัน LearnPad พร้อมให้ใช้งานแล้วที่ onlearn.aksorn.com แล้วใช้งานแบบไม่มีเน็ตได้ผ่านแอป iPlus สิทธิพิเศษสำหรับครูที่โรงเรียนเลือกใช้หนังสือของอักษร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่